วันนี้พามาซ่อม รถไถนานะครับ นี่ครับ
โอ้แต่กินบอกก็แน่ให้เจ้านายเลย
อาการ กำเลี้ยวบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ อาการคร่าวๆก็คือ นี่ครับตัวเบ้าลูกปืนตัวนี้มันสึกนะครับก็ทำให้ ไอ้ตัวนี้ครับมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ นะครับ โอ้มันอย่างนี้เลย รวมพวกวิ่งลงเองนะพี่ โอ้โห อ๋อสร้างเบ็ดนี่หนึ่งแผลหนึ่ง บูตัวนี้มันก็หลวมมาสิวะปกติมันหลวมแล้วมันเนี่ยนะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่รื้อดูชุดเกียร์ ของ รถไถเดินตามนะครับ ก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวนี้ ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ ก็มีเกียร์ชุดเกียร์คือตัวนี้ ตัวนี้ก็กำเลี้ยว มันจะเบี่ยง ไอตัวเฟืองตัวนี้ออกจากกัน มันก็ทำให้รถไม่วิ่งนะครับ
หวานเจี๊ยบ
โอ้ มันทดมาสุดๆเลยนะเนี่ย ไอตัวเนี้ย
อ้าวคือมา
มาขับตัวนี้นะครับ ว่าใหญ่แล้ว
เป็นหยังล่ะ
ก็ยังมีตัวเล็ก
ขี้ตมติ
ไปขับ ใหญ่อีก ไม่น่ามันถึงแรงครับ นี่ครับ ระบบเกียร์ สูง เกียร์สูงน่าจะเป็นตัวนี้ครับ เวลาเข้าเกียร์สูงครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ต่ำ เกียร์ใดเบนตัวนี้ เกียร์ว่างป่ะตัวนี้ เกียร์ว่าง ว่างยังไม่คือเกาะวะ เกียร์ว่างใช่ไหมเนี่ย เป็นอย่างนี้นี่เองครับใช่ มาศึกษาดู นะครับวันนี้ก็น่าจะ ได้ซ่อมแซมกัน เพราะว่าเราต้องใช้ไถนะครับ เราจะเอารถเล็กไถนะครับ ไถแล้วก็ใช้รถดำนาดำ ก็จะเอาคันนี้ครับ ไถ แต่อนาคตไม่แน่นอนครับ อาจจะทำเป็น รถบังคับรีโมทนะครับ เป็นรถอาจจะทำตีดินหรือว่าไถก็ ต้องดูก่อนนะครับอาจจะทำเป็นรถเขาเรียกอะไร รถตีดินบังคับรีโมทนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เท่าที่มีก่อน ตอนนี้ก็มีรถไถอยู่แล้วนะครับ ก็
จะต้องออกได้บ่
ยังไม่รู้นะครับว่าการไถหรือกับการตีดินเนี่ยอะไรมันจะดีกว่ากันนะครับถ้าเกิดว่าตีดินมันดีกว่า
ปาดออกคือเก่าล่ะ คันบ่ปาดออกบ่ได้ดอก
ผมก็อาจจะทำเป็น
มุนออกเบิดแล้วบ่
รถตีดินบังคับรีโมทนะครับ
ตัวข้างล่างว่ะ
ฮะ
ตัวข้างล่างว่ะไม่รู้
รถคันนี้อายุก็ โอ้30 กว่าปีนะครับ30 กว่าปีแล้ว ส่วนใหญ่น็อตก็จะเชื่อมไว้นะครับ มันหลุดมันรูดเชื่อมไว้ ตอนนี้ก็กำลังตัด อันนี้จะตัดออกนะครับเนี่ย เพราะว่าพ่อแกเชื่อมไว้เต็มเลย นะครับ ทีนี้ก็ซ่อม นะครับถอดมาซ่อมหมดเลย บูทก็รวมเลยพอทั้งนี้ บูทมันก็รวมนี่มันใส่น็อตตัวนั้นนะบังคับไปหมดเลยทั้งลูกปืนสองพวงสองตับนี่ไหม นี่ตับหนึ่ง นี่ไหม เนี่ยมันรวมกันไปหมดเลยนี่
ขังกันไว้ซื้อ
ก็ยังว่ามันสิอัดแน่น นะครับมัน
บังคับไว้บ่อยมันแล่นเข้าหากันนี่คือ
แล้วก็บูทมันคือรวมมาสิวะมันก็บ่เห็นมาพอดี ของมากับมันบ่โดน นี่จะได้
ไปอยู่กับมันนั่นแหละเนาะ
ไอ้ยะ เห็นมาทำนี่ติหรือว่ามันใส่งานไปโดนมันจิ้วติ ใช้นานใช้นานพอใช้งาน หนักไปหน่อย
แต่ว่าให้สร้างไหมไปถอดมาตัวนึงมันก็ดึงออกมาเป็นเฟี้ยงเป็นกีบออกมาใช่
<laughs> นั่นว่ามันเขาเจ้าไปแปลงสิโดนนี่
มันเป็นเฟี้ยงไงพี่ ฮะ
มันเขาเจ้าไปแปลงติ
บ่
โอ้นี่เกี่ยวว่า
มันดึงออกมาเลยโอ้มันหมุนน็อตตัวนี้มันถึงออกมาบัดใด
ขันนอตัวนี้ปุ๊บมันก็ออกหมดเลย
เอาออกมันดึงออกมาบัดใดว่ามันเป็นเฟี้ยงสุกบ่แม่น
เพียงไม่ที ก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับสำหรับชุดเกียร์รถไถนาเดินตาม แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือกำเลี้ยวมันไม่ค่อยติดนะครับบางทีมันก็เลี้ยวได้บางทีก็เลี้ยวไม่ได้ก็เลยต้องรื้อมาทำใหม่หมดเลย ก็ถือโอกาสน่าจะ พอก แล้วก็กลึงตัวเบ้าลูกปืนใหม่นะครับเพื่อให้มันแน่นนะครับ
มาบ่
ตอนนี้มันรวมโบ๊ะเลย แต่ผมไม่รู้นะว่าปกติมันแน่นหรือมันหลวม
ปลาดงเลยก็ได้ครับเป็นเฟี้ยงก็ได้ ปลาดงเลย
แต่มันก็น่าจะแน่นเนาะเพราะว่ามัน เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ถ้ามันหลวม
ยังสุกไว้ซื้อได้
โอเคครับคลิปนี้ก็
บ่สุกตัวนั้นมันก็ได้
มา ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว อัปเดตอีกทีนะครับสวัสดีครับ